มีคนถามบอกว่าเมสซี่กับนิวฮอลแลนด์คันไหนแรงกว่ากันนะครับอ่ะวันนี้มีคำตอบนะครับ วันนี้มีคำตอบนะครับอ่ะ นิวฮอลแลนด์แรงมากนะครับ ถ้า เมสซี่จอดอยู่เฉยๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับ รถยี่ห้อไหนแรงก็มันอยู่ที่ขนาดนะครับ อยู่ที่ขนาดนะครับ ถ้าเอาขนาด 50 แรงม้ามาปะทะขนาด100แรง ก็ขนาด100แรงจอดอยู่เฉยๆก็ยัง เอารถที่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ รถที่สตาร์ทเครื่องรถที่ตะกุยนะครับ ก็ยังไม่แรงเท่ารถที่แรงม้าเยอะกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับ รถคันไหนแรงนะครับ ระหว่างนิวฮอลแลนด์กับเมสซี่นะครับ ก็ อยู่ที่แรงม้านะครับ อยู่ที่แรงม้านะครับอ่ะ แต่ถามว่าคันไหนน่าใช้นะครับ ก็อยู่ที่สภาพนะครับ คันไหนยิ่งใหม่ยิ่งดีนะครับ ยิ่งเก่ายิ่งต้องได้ซ่อมนะครับ เลือกรถที่ดีก็คือเลือกรถที่ยังใหม่อยู่นะครับ อยากได้นิวฮอลแลนด์ที่ยังใหม่อยู่อยากได้เมสซี่ที่ยังใหม่อยู่อ่ะอุดหนุนได้อ่ะพอก่อนพอก่อน ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวยางหมดเดี๋ยวยางหมด ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวยางหมดนะครับอ่ะสนใจก็อุดหนุนกันได้นะครับ แรงทั้งคู่นะครับอยู่ที่แรงม้านะครับ บางท่านก็ชอบถามเสี่ยอ้วนบอกว่าเมสซี่ นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียร์คูโบต้าอันไหนแรงกว่ากัน <laughs> อ่ะ สรุปให้นะครับอยู่ที่แรงม้านะครับ เลือกแรงม้าเยอะนะครับ แรงก็จะดีกว่านะครับไถงานไร่ได้ดีกว่านะครับ เลือกแรงม้าน้อยก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ดีนะครับ แรงม้าน้อย งานเราเป็นงานนา งานสวน งานทำปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกมันก็ประมาณ 50 แรงก็พอ100แรงก็จะกินน้ำมันเยอะกว่า ใช่ไหม <laughs> ก็ลองคำนวณดูนะครับ หลายท่านก็บอกว่ารุ่นไหนแรงเมสซี่แรงนิวฮอลแลนด์แรงคูโบต้าแรงจริง ๆ แล้วอยู่ที่แรงม้านะครับเสี่ยอ้วนสรุปให้นะ สรุปให้นะ <laughs> อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน ขอให้มีเงินซื้อนะครับ ขอหนึ่งขอให้มีเงินซื้อแล้วเลือกคันที่ค่อนข้างใหม่นะครับถ้าเลือกคันที่ค่อนข้างเก่า ต้องมีภาระเรื่องซ่อมบำรุง เรื่องค่า ดูแลต่างๆที่มันถึงเขาเรียกว่าถึงคราวที่ต้องซ่อมนะครับ บางท่านก็จะถามบอกว่า อันไหนทน <laughs> อันไหนทนกว่ากันนะครับ อันนี้ก็ตอบง่าย ๆ เลย คันไหนมันยังใหม่อยู่คันนั้นจะไม่ได้ซ่อมนะครับ ลูกค้าเลือกคันที่เก่ามากๆ ลูกค้าก็จะได้ซ่อมไวนะครับ อันนี้ก็สรุปให้เลยนะครับ บางท่านก็บอกว่า เลือกยี่ห้อนั้นซ่อมบ่อย เลือกยี่ห้อนี้ซ่อมบ่อย จริง ๆ แล้วถ้าอยากสรุปแบบกลางๆนะครับ เลือกรถที่ยังใหม่อยู่ จะไม่ค่อยได้ซ่อมบ่อย เลือกรถที่เก่ามากๆนะครับ ซื้อรถหลักหมื่นนะครับ จะมาเทียบกับรถหลักแสนไม่ได้นะครับ หลักแสนเขารถยังใหม่อยู่นะ ถึงจะเป็นรุ่นเดียวกัน ตัวเองซื้อมา ไม่กี่หมื่นนะครับถึงเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่เขาซื้อมาค่อนข้างใหม่นะครับเขาก็ไม่ได้ซ่อมนะครับ ใช้ไปอีก 10 ปี สภาพถึงจะเท่ารถหลักหมื่นเราอะไรอย่างเงี้ยครับ สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นหน้าฝนนะครับ มีรถดีๆ รถเกรด A บวกนะครับ มาให้เลือกนะครับ มีรถ ราคาที่มีส่วนลดเยอะนะครับ ให้เลือกนะครับ เอาใจ FC เอาใจลูกค้าที่เอาเงินไปลงทำนา เอาเงินไปซื้อปุ๋ยซื้อยากันแล้ว ยังมีเงินเหลือนะครับ เหลือยังไงมั่ง เหลือมาไว้ดาวน์ เหลือมาไว้ซื้อเงินสดนะครับ เหลือมาไว้ <laughs> ซื้อเงินผ่อนเราก็จะขายให้นะครับ เรามีระบบเงินผ่อนและเงินสด แล้วก็มีราคาพิเศษสำหรับ FC ที่มีเงินเหลือในกระเป๋าเยอะๆ อยากซื้อรถไปเก็บที่บ้านนะครับ เราจะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้นะครับ ไม่อยากแจ้งราคานะครับ มันทำให้คลิปเราไม่ลื่นไหล <laughs> เราพาเดินดูก่อนว่าสินค้าช่วงหน้าฝนเรามีเยอะนะครับ เรามีโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดนะครับ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ มีส่วนลดให้ทุกคันเลยนะ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ ลดเยอะๆเลยนะครับลดเยอะๆเลย <laughs> ลดเลยๆ <laughs> ก็จะลดกันนะครับ เป็นโปรโมชั่นช่วงหน้าฝนนะครับ เป็นช่วงที่ FC หลายท่านก็เอาเงินไปใช้ ซื้อเมล็ดพันธุ์ ซื้อปุ๋ยเอาไปทำนานะครับ จะมีบางท่านที่ กำลังมีเงินอยู่ ก็เป็นโอกาสของท่านนะครับ ที่ท่านจะเข้ามาซื้อแล้วได้สินค้าราคาพิเศษนะครับ เราจะลดให้นะครับ เราจะทำราคาพิเศษให้นะครับ ถูกสุดๆนะครับ ถูกสุดๆนะครับ ขายไม่เอากำไรนะครับ ขายไม่เอากำไร แล้วก็ เอาใจ FC สายผ่อนด้วยครับมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ เยอะนะครับ <laughs> กำไรช่วงนี้ก็ไม่เน้นนะครับ เน้นขายมากกว่านะครับรถช่วงนี้ก็จะเก็บงานรวมๆไว้ให้ เกือบทุกคันนะครับ สวยงามเกือบทุกคันนะครับ เราทำล้อสีดำดุมสีแดงนะครับ เก็บงานรวมๆให้เกือบทุกคันนะครับคันไหนที่ ซื้อช่วงนี้ก็จะได้ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ แล้วก็การตกแต่งที่ดีขึ้นนะครับมีหน้ากากดีเยี่ยมแถมให้ มีท่อไอเสียแถมให้ มี ส่วนลดให้ครับ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ บางคันอาจจะลดได้ 2-3 หมื่น บางคันอาจจะลดได้แค่ 10,000 นะครับเราก็เข้ามาเลือกกันนะครับ ซื้อคูโบต้าซื้อยันมาซื้อจอห์นเดียร์ซื้อนิวฮอลแลนด์นะครับ ทุกยี่ห้อดีหมดนะครับ อย่าทะเลาะกันนะ อย่าทะเลาะกัน ยี่ห้อไหนดี ยี่ห้อไหนซ่อมบ่อย ยี่ห้อไหนแรง อันนี้ยิ่งไม่น่าจะทะเลาะกันนะครับ บอกคูโบต้าแรงกว่า บอกยันมาแรงกว่า เสียว่าสรุปให้แล้ว จำกันได้ไหมครับ อยู่ที่แรงม้านะครับ <laughs> อยู่ที่แรงม้านะครับถ้าเราเลือกแรงม้าเยอะนะครับ ยี่ห้อนั้นจะแรงขึ้นมาทันทีนะครับถ้าเราเลือกแรงม้าน้อยนะครับ ยี่ห้อนั้นจะไม่แรงขึ้นมาทันทีนะครับ สรุปให้ ยี่ห้อไหนซ่อมบ่อย ถ้าเราเลือกยี่ห้อไหนก็ได้ที่มันยังค่อนข้างใหม่ เราก็จะไม่ค่อยได้ซ่อมบำรุง ถ้าเราเลือกยี่ห้อไหนก็ช่างที่มันค่อนข้างเก่า เราก็ต้องซ่อมบำรุงตามอายุรถนะครับ สรุปให้นะ FC จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ บางท่านก็จะยี่ห้อนี้ซ่อมบ่อย ยี่ห้อนี้ซ่อมบ่อยนะครับ เราเลือกรถที่ค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเรื่อยๆอยากได้คันไหนนะครับ โปรโมชั่นหน้าฝนนะเสี่ยอ้วนแจ้งแล้วนะครับ แจ้งแล้วช่วยกันมาซื้อหน่อย <laughs> ช่วยกันมาซื้อหน่อยอุดหนุนเสี่ยอ้วนหน่อยครับ เสียงมีแล้วนะครับ ไม่มีแต่เงินนะครับ ขาดเงิน <laughs> ขาดเงินนะครับ รอ FC มาซื้อให้ครับจะได้มีเงินหมุนในกิจการนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเศรษฐกิจก็ ไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่นะครับ จะบอกว่าแย่ ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ แต่จะบอกว่าดีก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ใครที่มีความพร้อมอยากได้รถแทรกเตอร์ก็ดูกันนะครับ มาอุดหนุนกันนะครับ แต่ใครที่ไม่มีความพร้อมนะครับกอดเงินสดไว้นะครับ <laughs> เสี่ยอ้วนจะพูดอย่างนี้จะได้ขายรถหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลองดูนะครับ สนใจก็อุดหนุนกันนะครับ เสี่ยอ้วนนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ บางท่านเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มีระบบเงินผ่อนนะครับ คันไหนผ่อนได้ คันไหนต้องซื้อสดนะครับ โทรเข้ามานะครับ คันไหนเป็นรถสภาพพื้นๆซ่อมบ่อยๆเสี่ยอ้วนคุยให้ฟังนะครับ รถพื้นๆซ่อมบ่อยๆคือรถราคาถูกมากๆรถหลายปีนะครับ เสี่ยอ้วนก็มีนะมันเป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ คันไหนที่สภาพดีๆมีรับประกันนะครับเหมือนจะซื้อไปแล้วก็เสียเงินครั้งเดียวนะครับ ก็มีนะครับ ซ่อมบ่อยๆก็จะเป็นกลุ่มเนี้ยครับ 240,000 บาทนะครับ 150,000 บาทนะครับรถฟอร์ดเก่านะครับรถคลิปอ้อยนะครับไคโอตินะครับไคโอติคันนี้ก็ดีอยู่นะลูกค้าเดิมใช้ดีอยู่ 85,000 บาทนะครับ แล้วก็34แรงคันนี้ก็ 75,000 บาทนะครับ สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับ เข้ามาดูกัน 094 706 4430 นะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือ2ครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับให้คำตอบกับ FC ให้คำตอบกับลูกค้าแล้ว ยี่ห้อไหนแรง ยี่ห้อไหนใช้ทนทานกว่ากัน คำตอบน่าจะไม่ต่างกันนะครับแต่ส่วนมาก FC จะบิดเบียนกัน บิดเบือนกัน <laughs> ไม่บิดเบียน บิดเบือนกัน บอกยี่ห้อนี้ใช้ทนใช้ดียี่ห้อนี้ซ่อมบ่อยมันอยู่ที่สภาพนะครับ มันอยู่ที่สภาพรถนะครับแล้วก็ เท้าใครหนักเท้าใคร ใช้แล้วทน <laughs> บางคนเหยียบให้มันพังนะครับ ยี่ห้อไหนก็พังนะครับ พังตามตีนนะครับ <laughs> ทนตามมือนะครับ พังตามตีนทนตามมือนะครับ ลองดูนะครับ ดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับ อยากได้รถก็มาซื้อนะครับ ไม่อยากได้รถก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ดูแก้เหงาก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับใครอยากได้รถ ได้รถแทรกเตอร์ไปใช้งาน ได้รถไปจอดประดับบารมีนะครับ ก็มาซื้อให้เซลล์อ้วนนะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ